안녕하세요 เพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับในคลิปนี้ลูกก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้มีจี้ใหม่มาให้เราหาด้วยกันถึงสามจี้นะครับผมแต่รูปลักษณ์ของสามจี้นั้นเหมือนกันทุกประการประหนึ่งว่า จี เอ็ม ขี้เกียจวาดรูปแล้วนะครับผมก็เลยเปลี่ยนแค่สีก็พอยินดีต้อนรับสามทหารหนูนะครับผมเราไปดูความสามารถกันในอีเวนต์กันเลยดีกว่าเนาะเราจะได้รู้ว่าตัวไหนนะครับผมโหดที่สุดในบรรดาสามตัวนี้เลยสำหรับตัวแรกนะครับผมน่าจะโหดที่สุดเพราะว่า เอาหนู S บวกนะครับผมที่ได้จากการสะสมบ้านเนาะหกหลังนะครับผมเพื่อเอามาเปิดแพ็กสุ่มเนาะ S บวกกับ S เฉยๆถ้าเกิดว่าได้หนู S ตกใจเฉยๆนะครับผมเราก็แค่สะสมสองหนู S ตกใจเพื่อเอามาแลกหนู S บวกปกตินะครับผมแล้วเอาหนู S บวกสะสมสิบสี่อันนะครับผมที่เยอะที่สุดแล้วในอีเวนต์นี้เนาะเพื่อแลกหนูสีดำตัวแรกนะครับผมที่มีความสามารถของ Hyper Shield อยู่เนาะก็คือเมื่อเราทำการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะชาร์จ Super Shield สามารถชาร์จได้สูงสุดสามครั้งด้วยกันนะครับผมแล้วก็บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลอีกทั้งยังต่อมาด้วยความสามารถนะครับผมเสกพื้นที่เปลวไฟนรกไม่ใช่พื้นที่ปรโลกต่างหากนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือความสามารถของน้องยอมรานะครับผม จบสำหรับตัวที่โหดที่สุด ตัวที่โหดรองลงมานะครับผมก็จะเป็นน้องแฮมสเตอร์ที่มีความสามารถของชูริเคนอัญเชิญอยู่ด้วยเนาะก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เสกพื้นที่ปรโลกภายในแถวเหมือนเดิมนะครับผมเมื่อเราทำการก่อสร้างหรือว่าตกเมืองของเราเนาะแล้วก็มีโอกาสนะครับผมอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการตกไปยัง landmark ของเราหรือว่า skyland ของเรานะครับผมก็จะดึงศัตรูมาแบบ ดึงศัตรูมายัง landmark นั้นนะครับผมพร้อมกับติด mark ใส่ศัตรูด้วยและเริ่มต้น turn เราอีกหนึ่ง turn นะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่ศัตรูที่มี mark ของเรายืนอยู่นะครับผม warp ไปยังพื้นที่ใดในแถวอ่าโอเค เติมให้ละ แต่แปลกๆมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปกติมันจะ แปดสิบห้า ไม่ใช่เหรอ warp ตอนเริ่ม turn อะแต่ทำไมนี่มันน้อยจังหรือว่ามันเขียนผิด รู้คิดว่ามันเขียนผิดนะเพราะว่ามันเหมือนกับก๊อปไอตัวข้างบนมาเลยนะครับผม เนาะอืม โอเคต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหนูตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นแฮมสเตอร์จุด stop เนาะความสามารถก็เสกพื้นที่ปรโลกเหมือนเดิมนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีความสามารถในการวางป้าย stop เมื่อเราทำการตกไปยัง landmark ของเราหรือว่าก่อสร้าง landmark ของเราหรือว่าตกไปยัง skyland ของเราหรือว่าตก skyland ของเรานะครับผมก็จะวางป้าย stop บนพื้นที่ใดก็ได้จบสำหรับสามตัวนี้ ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะว่าตัวไหนโหดสุดนะครับผมแต่จี้ที่โหดที่สุดในอีเวนต์นี้ไม่ใช่จี้หนูแฮมสเตอร์แต่เป็นจี้เดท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 ต่างหากเราที่หาเพียงแค่สิบเอ็ดหนูแฮมสเตอร์ S บวกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบแปลนสามหลังของเดทเนาะเราก็เลือกใช้เป็นอ่า Super Shield เดทได้นะครับผม แต่เดสจะ combo กับอะไร เดสจะ combo กับแปลนมากกว่า เพราะว่าเรามีโอกาสที่จะทอยแล้วก็เด้งสามหลังแล้วก็ตกไปยัง ลาวาของตัวเอง แล้วก็ขโมยเงินเขาได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนมีความสามารถในการก่อสร้างอะไรมากอยู่แล้วก็ เอา super shield ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่า super shield ยัง คิดว่าป้องกันศัตรูได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับผมก็ hyper shield ไปเลยนะครับผมจบเพียงแค่นี้ จี้อื่นก็หาเพียงแค่แปดจี้ก็ขออนุญาตไม่สนใจก็แล้วกันนะครับผมเชิดเนาะอ่าฮะแล้วก็ทุกการหาบ้านของเรานะครับผมสามารถเปิดหาได้จากของดองหรือว่าแพ็คพันได้แล้วนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราไม่อยากทำอีเวนต์สามหนูหรือว่าเป็นเดทจริงๆ ก็ไปทำน้องมังกร super shield ก็ได้นะครับผมแต่แอบกระซิบหน่อยว่าโคตรแพงนะครับผมเพราะว่ามันโคตรดียังไงเรา Early Bird ของสามหนูนะครับผมเมื่อปิดได้มาเนาะ อ๋อมันให้เราสะสมไม่ว่าสะสมหนูนะครับผมทั้งหมด แปดตัวก็จะได้อย่างแรกไปนะครับผมก็จะเป็นจี้อีโวเนาะกับ แสงที่เลือก กันวีก่ออันนี้น่าจะเป็นกันวีอันนี้น่าจะเป็น ตัดการป่ะอันนี้ <laughs> นี่เป็นทอยต่อแน่นอนนะครับผมตกไปยังเมืองของเราในเทอของเราเนาะ ทอยต่อต่ออันนี้ ป้องกันมั้งอ่านี่จะเป็นป้องกันอันนี้ โอ้โห ลุงจะเผยความหลุดโทษของตัวเองเกินไปแล้วมันเยอะอะข้ามเถอะเย่ขอบคุณครับถ้าเกิดว่าใครมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับผมที่จะเลือกออฟแสดงว่าเรานั้นมีศักยภาพในการจดจำออฟได้อย่างดีแล้วเนาะลุงเชื่อมั่นในตัวพวกเรานะครับผมสู้ๆกับประเด็นนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆนะ ไปดูในแฟนเพจมีแปลให้ บางอัน <laughs> เพราะว่าไม่ได้อัปเดตนานแล้ว ต่อไปนะครับผมสะสมสิบหกอันนะครับผมเราก็จะได้ ออฟ ที่ถูกปลุกเหรอ อันนี้ออฟธรรมดาแต่ว่าให้จี้แสงที่ถูกปลุกมาด้วย เออแปลกว่ะ แต่อันนี้ก็ให้แสงมาแล้วก็ให้แสงของ อีโวมาด้วย ซึ่งมันเอาไปใช้กับจี้อีโวเท่านั้น ก็ make sense สุดท้ายเหรอสะสมครบ ยี่สิบสองตัว ได้รับ สามทหารหนู แบบเลือกหนึ่งอันเหรอ ใช่แบบเลือกหนึ่ง ก็คือจะให้เราหาจี้อื่นในอีเวนต์นี้ด้วย นี้ เป็นการหลอกล่อที่แปลกๆนะครับผม ผมไม่ซื้อครับผมไม่หาเพราะว่าเพชรผมเหลือน้อยเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมรอเซิร์ฟไทยมี hyper shield อยู่นะ จุ๊บจุ๊บ